บ้านใหม่พัฒนานะครับระหว่างทางตอนนี้เข้าที่หมู่บ้านใหม่พัฒนาก็จะเป็นทางระหว่างทางที่ไปวัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลนะครับ ก็ เป็นทางในหมู่บ้านนะสองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนานะครับ ระหว่างทางก่อนจะเลี้ยวไป ตอนนี้ก็มาถึงที่ท้ายหมู่บ้านละเป็นสุดของหมู่บ้านจะเป็นทางที่จะเลี้ยวเข้าไปพระธาตุนะครับ อ่า
เนี่ยทางนี้ตรงแล้วมันก็ไปที่สวน
ใช่ไหมก็ระหว่างทางก็จะมีมีสวนอยู่แล้วเนาะเป็นสวนของชาวบ้านเขา
ใช่
อ่ามีแถวนี้ก็มีการทำทำสวนทำไร่มีไร่ข้าวโพดมี ปลูกข้าวกันนะครับก็ อันนี้เป็นทางดินดินนิดหน่อยแต่ดินมาถมเฉยๆนะครับไหลมาที่จริงเป็นปูนอ่า
ที่จริงเป็นปูนแต่ดิน
วัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลหนึ่งกิโลเมตรไปทาง ถนนเป็นถนนลาดยางซีเมนต์นะครับมีขี้ดินชะล้างจากฝนตกมาเฉย
เนี่ยทางนี้เป็น
ๆวันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่สองห้าหกห้า ก่อนสงกรานต์นะครับ นี่ก็เป็นการมาครั้งที่สองนะคลิปแรกเรามาเรา vlog กันไปก็รู้สึกว่าอยากกลับมาอีกมาทำ ทำคลิปให้ให้ให้ดีกว่าเดิมแล้วก็จะใส่ในเรื่องของประวัติศาสตร์และสาระเข้าไปด้วยนะครับว่าที่มา
คอนเทนต์ คอนเทนต์ให้ดีกว่าเดิม
ที่มาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูกันครับต่อไปมาถึงจุดให้วิ่งตามป้ายนะครับอ่าตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนู่นพระธาตุอยู่ข้างบนนู่นครับ แล้วก็เหมือนจะมีฝนตก มีเมฆครึ้มอยู่เลยข้างบนพระธาตุด้วย ไปก้านไปไป ตรงนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่ง ก่อนเข้าละ วัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคล มีป้ายบอกตลอดนะไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ป่า
นี่ก็เป็นบ้าน
อ่านี่มีบ้านคนโย ไม่ได้ลึกมากนะครับไม่ได้เปลี่ยวอะไรเลย
สบายสบาย
สบายสบายชิวๆมาสักการะมาชื่นชมความงดงามกันได้ครับนู่นครับอยู่บนภูเขาลูกนั้นครับ ต่อไปจะเป็นเริ่มทางเปิ๊บจากตรงนี้ รู้สึกทางเริ่มขึ้นตรงนี้ก็กระแตอาสยามนะน้องกระแตอาสยามที่เป็นนักร้องนะอ่าได้ รวบรวมเงินมานะครับเพื่ออ่ามาทำบุญเป็นการสร้างถนนขึ้นไปบนวัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลเมื่อตอนปีสองห้าหกสามนะครับถ้าผมจำไม่ผิดยอดเงินประมาณหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ เพื่อเป็นถนนลาดยางขึ้นไปข้างบน เพราะปกติเนี่ยขึ้นลำบากมากไม่มีเป็นทางดินแล้วก็ทำให้ขึ้นลำบากรถ
ตอนนั้นเราประมาณขึ้นทางดินอ่ะ
รถยนต์ขึ้นลำบาก
เพราะยังไม่ได้สร้างถนนคอนกรีต
ต้องเป็นโฟร์วินนั่นแหละดูทางขึ้นเขาไป ในตอนสองห้าหกสามนะน้องกระแตอาสยามมาสร้างไว้ กับ รถก็ธรรมดานะครับไม่รถรุ่นใหม่ๆก็ขึ้นสบายเกียร์ออโต้ก็ไม่มีอะไร พัฒนามาแล้ว แรงดีตลอด นี่เราก็ใช้ Honda เอช อาร์ วี ในการมา สำรวจไม่ใช่ว่ามาสำรวจมาสักการะพระธาตุ ดอยแก้วชัยมงคลนะครับ
เพราะว่าทางขึ้นนี่สูงมาก
ทางก็จะไม่สไตล์วนนะก็จะเป็นทางขึ้นเนินอย่างเดียวเลย ขึ้นแบบสูงๆเลย ยังยังไม่จบครับ <laughs> ยัง
<laughs> ยังไม่จบก็นึกว่าจบแล้ว
ยังไม่จบนะครับ
ตอนเรียนจะมีคนมาเปล่า ถ้าไม่มีคนมาเราก็มาเรานั่นแหละ
ไม่มาก็ private day โอเค คนไม่ต้องเยอะกลับมาเข้ามาถึงแล้วครับ พระธาตุดอยแก้วชัยมงคล
นี่ไงมีคนมา
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเบิร์ดพระรามเก้าหรือ BR เก้า วันนี้มาที่วัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคลมารอบสองละมาแก้คลิปหน่อยคราวที่แล้วรายละเอียดน้อยไปหน่อยวันนี้ก็จะมาใส่สาระความเป็นมาของทางวัดนะครับว่า เริ่มเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ให้ชัดเจนเลย
ครับ ให้ชัดเจนให้แบบรายละเอียดละเอียดที่สุดจากคนที่มาถ่ายเราจะต้องเป็นช่องเบอร์หนึ่งที่มาถ่ายทำแล้วก็ได้รายละเอียดและได้ความรู้มากที่สุดอ่ะครับเดี๋ยวคอยดูข้างหน้ากัน คราวที่แล้วเรามาตอนปีใหม่เนาะใช่ไหมปังปอนใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ปีใหม่ที่เราจัดงานกัน
อ่าเรามาตอนปีใหม่ใช่ ตอนนี้ก็มาเลือกช่วงเวลาช่วงเย็นๆหน่อยซึ่งก็ไม่มีใครเลยนะครับก็จะปลอดภัยหน่อยจะมีแค่เรา ก็เริ่มเข้ามามีทางจุดนะพระธาตุก็จะเป็นพระธาตุของจริงก็จะอยู่ข้างในนะครับที่บูรณะแล้วก็ทำตัวใหม่ได้ครอบไว้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีคำบูชานมัสการพระธาตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบแล้วก็มีอ่าคาถาบูชา เดี๋ยวเราอ่าไล่บรรยากาศด้านซ้ายไปก่อนเลย ให้ดูกันทางซ้ายกันไปเราก็ คราวที่แล้วนะเราก็ได้ให้ดูกันไปครั้งหนึ่ง ช้าง หนึ่งเสียนสามงวงครับ อ่าอันนี้พญาพญาครุฑอะไรล่ะไม่รู้ featuring อะไรนะอ่ะนั่นด้านบน แสงน้อยนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่ย้อนแสงเนาะ พญาช้าง คราวที่แล้วตอนปีใหม่มาก็ ตรงนี้บูรณะฝั่งนี้เนาะตอนปีใหม่ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ก็เลยไปบูรณะฝั่งนู้น อ๋อหมอกค่อนข้างหนานะครับวิววันนี้
ใช่ วันนี้สวย
ข้างล่างวิวอ่า
สวยเลยหมอกหนา
ได้เลยแดดไม่มีแต่ฟ้าปิดไปหน่อย ฟ้าปิดไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเข้าไปในพระธาตุข้างในเนาะแต่เดี๋ยวขอไล่ตามมุมตรงนี้จุดชมวิวก่อน เดี๋ยวผมจะไล่ภาพมุมสูงก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในอีกแล้วก็ไล่เล่าประวัติก่อน ตรงนี้ก็
ส่วนนี้ก็เป็นบ้านของ นั่นไงวังเหนือ
วันนี้วิวค่อนข้างที่จะ ไม่แน่ใจว่าฝนตกหรือมีหมอกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโดรนขึ้นบินเพื่อได้ภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับแล้วก็จะเล่าประวัติอ่ะครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับเดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับครับ ตอนนี้เป็นส่วนของพระธาตุข้างในเป็นพระธาตุดอยแก้วชัยมงคล ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่าประวัติที่ข้างนอกอีกทีว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัวนี้เป็นพระธาตุที่บูรณะไปเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อแปด แปดสิบเก้า ปีที่แล้วตามประวัติเนาะมีการบูรณะไปครั้งหนึ่งตอนนั้นนะครับ ตอนแปดสิบกว่าปีที่แล้ว
ตอนนั้นเราก็ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดตอนนั้นผมยังไม่เกิดครับ แล้วก็อันใหม่นี่ก็เพิ่งสร้างขึ้นมา ข้างในที่สร้างก็ตามหลักก็พระพุทธศาสนาเนาะก็จะมีความเชื่อในเรื่องของพญานาค แล้วก็มีเกจิอาจารย์ต่างๆ ซึ่งอยู่ตามผนัง แล้วก็ มี รอสิบ กษัตริย์ของเรานะครับ ตามนี้ข้างนู้นเป็นทางออกนะอ่าทางนู้นเป็นข้างหลังวิว เดี๋ยวเราโดดขึ้น ฝนตกแล้วนะขาวเลย รัชกาลที่เก้านะครับ ก็อยู่ข้างในนี้
เราอยากให้รถขึ้นไปส่งก็ตามไฟ
ก็ภาพก็ยังพอเห็นเห็นได้อยู่ เพราะว่าไฟไฟใช้ไม่ได้นะครับ ไฟน่าจะเสียอยู่ ก็จะมีรูปวาดต่างๆ เกี่ยวกับศาสนานี่หลวงพ่อเกษมเขมโกครับ เกจิอาจารย์ของภาคเหนือ ตรงนู้นครับจะเป็นยอดของพระธาตุที่ตั้งแต่สมัย สองสองพันนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อยปีนะ เดี๋ยวผมจะอขอเกริ่นในประวัติข้างหน้านี้ทีเดียวเลยนะครับ
ตัวทำในรู้ประวัติ
ครับนี่คือข้างในเนาะอ่าเดี๋ยวข้างนอกครับ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับ สวัสดีครับ เลขสอง
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่วัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคล
ที่ไหน
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
มาทำอะไร
มาเล่าประวัติ
ประวัติทราบไหม ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
<laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาวันนี้เดี๋ยวพอมาถึงแล้วคราวที่แล้วไม่ได้เล่าวันนี้จะมาถึงเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระธาตุนะครับอ่า
ว่าคือ
อ่าพระธาตุเจดีย์พระธาตุดอยแก้วชัยมงคลความเป็นมาของพระธาตุในเขตพื้นที่ตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเป็นพื้นที่เมืองโบราณซึ่งนักโบราณคดีได้กำหนดอายุไว้ประมาณ
เห็นแล้ว
ช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปดถึงยี่สิบก็ประมาณพศหนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันหนึ่ง ซึ่งเครื่องปั้นดินเผาที่ค้นพบบริเวณนี้ก็ชนิดเดียวที่ของวัดเวียงกาหลงจังหวัดเชียงราย จึงเป็นที่ยืนยันถึงที่ตั้งฐานที่มีคนอาศัยมาก่อนในบริเวณนี้อย่างน้อยก็ประมาณเจ็ดร้อยปีมาแล้วนอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์โบราณที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวบนยอดเขาสูงฝนจะตก <laughs> ในเขตพื้นที่ของบ้านแม่เฮียวและบ้านใหม่พัฒนาบนยอดเขาแห่งนี้ประชาชนทั่วไปอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับพระธาตุได้เรียกขานชื่อยอดเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ว่าม่อนพระธาตุคำว่าพระธาตุในความหมายของคนเหนือนั้นหมายถึง องค์พระเจดีย์นั่นเองนะครับ องค์พระเจดีย์เองบนม่อนพระธาตุแห่งนี้จึงเป็นศาสนสถานโบราณที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวมาเป็นเวลาหลายร้อยปีผู้คนที่อาศัยบริเวณนี้ต่างมีความเลื่อมใสศรัทธาในความ ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจดีย์องค์นี้ เพราะเหตุว่าในช่วงเวลาพลบค่ำของทุกวันจะบังเกิดแสงสว่างขึ้นบนท้องฟ้าโดยตรงส่วนของพื้นที่ม่อนพระธาตุทำให้ชาวบ้านได้ประจักษ์จึงเรียกขานกันว่าพระธาตุดวงแก้ว และให้ชาวบ้านเกิดความสนใจที่จะบูรณะซ่อมแซมการบูรณะครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้า หากนับปัจจุบันก็ประมาณแปดสิบเก้าปีมาแล้วรูปแบบ ได้รับการเป็นแบบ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 ล้านนานะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วพระภิกษุชื่อว่าพระอาจารย์ชาศักดิ์ชัยธรรมจาโร พลังศรัทธาก็เกิดขึ้นในดวงจิตของท่านองค์ต่อองค์พระธาตุจึงส่งผลให้พระศักดิ์ชัย ปักหลักสร้างสำนักสงฆ์เล็กๆบริเวณนี้และร่วมมือกับชาวบ้านในการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุโดยยังคงรูปแบบเจดีย์เก่าเอาไว้ภายในก่อสร้างครอบเจดีย์ภายนอกโดยไม่ได้แก้ไขเจดีย์องค์เดิมอย่างไรเครดิตอาจารย์เจี๊ยบ พี อาร์ วัตรีสุวรรณทิรามเป็นผู้เรียบเรียงนะครับ ก็เมื่อกี้มีอยู่จุดหนึ่งที่ว่า ล่าสุดเป็นสถาปการล้านนาจนถึงปัจจุบันวันหนึ่งได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ จาริกแสวงบุญเดินธุดงค์ เพื่อหาสถานที่ปลีกวิเวก และปฏิบัติธรรมจึงพบกับองค์พระธาตุดวงดวงแก้วซึ่งซ่อนตัวอยู่ในดงไม้บนยอดดอย พระภิกษุรูปนั้นก็ชื่อว่าพระศักดิ์ชัยธรรมจาโรนะครับซึ่งได้กล่าวไปเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวประวัติเป็นประวัติคร่าวๆ ก็ได้รับรอง จากที่ประชุมพระมหาเถรสมาคมนะให้ ในตอนปีสองห้าหกหนึ่ง ให้มาเป็นวัดได้จากวัดร้างให้มีพระจำพรรษาสี่รูป เดี๋ยวประวัตินั้นเดี๋ยวจะไปเล่าในคลิปอีกทีหนึ่งที่ว่ายื่นคำขอ อะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยว ไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะพาเดินอ่าอีกรอบหนึ่งก่อนกลับนะเพราะเมื่อกี้เดินยังไม่สุดเดี๋ยวเราจะดูทั้งรอบเลยว่ามีประติมากรรมอะไรบ้างไปกับปังปอน The Series เย้
แล้วทำไมต้องชอบตัวซีรีส์
เอาก็มันให้มันคล้องจองไงว่า The Series ภายในเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะมี
The Series ก็ว่าหมายถึงคนที่เป็นยูทูบเบอร์
พญานาคพญานาคลูกแก้วก่อน The Series ก็ซีรีส์คือเรื่องราวไงพญานาคสามเศียรสองข้างก่อนข้าทางเข้า สีทองกับสีเขียวซึ่งอันนี้ความหมายไม่แน่ใจนะครับ
มีความหมายต่าง
มีความหมาย เดี๋ยวจะนับสถาปัตยกรรมข้างหน้าก่อนเลย อ่าที่จับอยู่อะไรเนาะบางปอนไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ไม่แน่ใจ มีช้างมีช้างคู่นะครับหน้าพระธาตุข้างบนมีราหูอมจันทร์
น่าอันนี้น่าจะ
อ่า พญาครุฑอยู่เหนือพญานาคแล้วมีพญานาค ห้าเศียร เอก แล้วก็จะมีพญาครุฑจะเป็นสลับกันครุฑหน้าครุฑหน้าครุฑกับนาคขึ้นไปถึงปลายยอดโน้นนะครับ พอมาถึงทางเดินปุ๊บผมจะพาขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเดินไปข้างหน้าไปเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บก็จะเจอกับช้างสาม
จาก ง่วง
สามงวงนะครับ ข้างบนก็จะมี ไม่แน่ใจครุฑ พญาครุฑงวงช้าง ช้างเผือก นี่ก็คือช้างเผือก ช้างหกงา ในตำนานแน่นอนถ้าไม่ในตำนานตำๆตอนนี้ไม่มีแล้ว ข้างบนก็จะมี เป็นรูปนะของอ่าพระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับอ่า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ตัวนี้ก็ ช้างนะผสมอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับตามจินตนาการเขา พญานาคคือประติมากรรมจะเป็นฟิวชั่นนะครับซึ่งผมแจ้งไว้ก็จะมี การร่วมสมัย ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็น วรรณกรรมตัววรรณคดีสมัยก่อน ช้าง ตรงนี้ก็ น่าจะนาคนะแบบรุ่น รุ่นมีขา edition นี่พญาครุฑพญานาค ตัวนี้เป็นตัวนาคเลยหน้าเป็นหน้านาคเลยครับตรงนั้นตรงปลายยอด ตรงนั้นเป็นวิวเนาะซึ่งเราเคยมาใน อี พี ก่อนนะตอนปีใหม่ไปดูได้ตอนวิวเพราะตอนนี้วันนี้จะคลึ้มไปหน่อยมีเมฆจะไม่ค่อยเห็นชัด ไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับถ้าอยากดูวิว อ่าตอนนี้เป็นช้าง ช้างมีมีปีกด้วยตรงนี้ ตัวนี้มีปีกด้วย งวงตรงปลายมีอ่าไม่แน่ใจอะไรอีก ประติมากรรมเยอะครับอืมพญาครุฑอยู่ข้างบน อืมมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ ปกปักรักษา ก็ตามประวัติที่ผมแจ้งอ่าในตอนที่แรกเนาะที่ผมยืนอยู่ผมผมเล่าไปแล้วว่าประวัติอ่าตั้งแต่เริ่มที่แรกที่มีการค้นพบอะไรทั้งหลายแหล่นะ ช้าง ตัวนี้ช้างสามเสียน import มาจากเอราวัณครับ จ้า อ้าวงวงยาวสวยเลยช้างตัวนี้ สวยรูปพรรณสันฐานขอรูปหน่อยครับ เดี๋ยวนี้มีสุขครับขามหายไหวครับเปียง สวยงามประติมากรรมพระธาตุดอยแก้วชัยมงคล นะครับ สามงาตัวนี้สามงาก็สวย ซึ่งก็ ท่าน ผู้ชมนะครับอ่าผู้ชมครับก็สามารถมาช่วยกันบูรณะ พระพุทธศาสนาบูรณะพระธาตุได้ก็ยังมีการซ่อมแซมยังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าไฟนะที่ผมมาสองรอบแล้วไฟ ไฟเสียอยู่ซึ่งก็ สามารถช่วยร่วมกันบริจาคทำนุบำรุงได้ครับวัดใหญ่ๆอาจจะมีพร้อมอาจจะมีกุฏแล้วแต่ตัวนี้เป็นวัดวัดเล็กๆซึ่งอยู่บนหมู่บ้านเนาะอยู่บนดอยก็ไม่ไกลมากจาก ในการที่จะมาแล้วก็มาช่วยกันร่วมทำบุญเนาะ เพื่อพัฒนาส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับนะอ่าประมาณนั้น มีพระอยู่น่าจะประมาณจำอยู่ที่นี่น่าจะมาผมไม่แน่ใจนะประมาณห้าองค์นะที่จำอยู่มีเจ้าวาดแล้วก็พระลูกวัดนะครับ ก็สวยงามนะยังไงก็ฝากด้วยมาเที่ยวไหน ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนหรือว่าอยากทำบุญไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนก็มาที่นี่ได้วัดพระธาตุดอยแก้วชัยมงคล อ่าอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางบ้านใหม่พัฒนาเข้ามาเลยสามารถอ่าเข้า Google Google Search วัดพระธาตุดอยแก้วไฟชัยมงคลเขามี Facebook ของทางเพจวัดเขาแล้วก็ มีแมป ที่เป็นจุดสามารถมาได้ง่ายหรือไม่ก็มาตามคลิปผมผมก็ได้ถ่ายไว้ทีแรกด้วยครับก็ถ้าไม่มีอะไรมากก็วันนี้ก็สวัสดีครับขอขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับในรายการครับสวัสดีครับสวัสดีสงกรานต์ครับ